เมย์จะบอกเลยนะ ถ้าคุณอยากได้ฝอสายเปย์หนึ่งนะ กลับมาพัฒนาตัวเอง คุณต้อง take care ตัวเอง หมายความว่าคุณจะต้องเปย์ตัวเองก่อน คุณต้องการอะไร คุณทำสิ่งนั้น เอ่อคุณ อยากให้ฝอเปย์แบบไหน คุณเปย์ตัวเองแบบนั้น คุณจงเป็นคนนั้น จงเป็นผู้หญิงแบบนั้น ที่ควรค่าต่อการเปย์และสอง นะคะ ถ้าคุณอยากจะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก คุณต้องเสพความสัมพันธ์ หรือชีวิตคู่ของคนที่เขาประสบความสำเร็จ ที่เขามีผู้ชายเปย์ หรือคู่รักผู้หญิงที่เขาได้รับผู้ชายเปย์คุณต้องไปเสพพลังงานนั้นของเขา และสามคุณไม่รอให้ผู้ชายเปย์อย่าใช้พลังงานของการรอให้ผู้ชายเปย์คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับ up level ของตัวเอง คุณไม่รอผู้ชายรวยอ่ะฉันจะเป็นผู้ชายรวยด้วยตัวเอง และสี่ คุณจะไม่ติดอยู่ในพลังงาน กับผู้ชายที่เขาไม่เปย์คุณ ถ้าคนนี้คุยอยู่คบอยู่ไม่เปย์คุณ next เลย โอเคป่ะ ไม่โดนใจคุณ ไม่เปย์จะอยู่ด้วยทำไม ถ้าฉันต้องการผู้ชายเปย์ คุณฟังนะ คนที่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คือเขาจะไม่ติดอยู่กับพลังงานที่เขาไม่ต้องการ โอเคไหม คนที่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะไม่ติดอยู่ในพลังงานที่เขาไม่ต้องการ ดังนั้นเมื่อไหร่ คุณฟังนะ เมื่อไหร่ที่เราต้อง ทนกับพลังงานที่มันไม่ใช่ นั่นหมายความว่าคุณกำลัง ยื้อที่จะเจอพลังงานที่คุณต้องการ สมมุติว่ายกตัวอย่าง ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้ผู้ชายเปย์แล้วคุณติด stuck ในความสัมพันธ์ของผู้ชายไม่เปย์คุณไม่ดูแลไม่ take care คุณ คุณติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้นานมาก แล้วคุณก็หวังว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนใจ สักวันเขาจะเป็นผู้ชายที่ดีขึ้น ไม่มีทาง สิ่งที่คุณต้องทำคือเปลี่ยนมุ่งหาโฟกัสผู้ชายที่เปย์คุณ ไม่ใช่ติดอยู่กับผู้ชายที่เขาไม่เปย์คุณ โอเคป่ะ เรามาที่นี่เราไม่ได้มาเพื่อสร้างคน หรือสร้างผู้ชายให้เป็นผู้ชาย เรามาที่นี่เพื่อเจอคนที่ perfect perfect match คนที่พร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ ใช้งานได้ เสียบปลั๊กใช้งานได้ ไม่ใช่คนที่เราเลี้ยงให้เขาเป็นผู้ชายเปย์โอเคป่ะ ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณไม่มีทางที่คุณจะเปลี่ยนใครได้ ถ้าคนนี้ไม่ใช่อย่าอยู่กับพลังงานนี้นาน เพราะมันจะเสียเวลากับพลังงานที่คุณกำลังจะเจอและดีกว่าและเลิศกว่า เหมือนในหนังสือ เหมือนหลักของการ manifest นะคะเหมือนหลักของการ manifest เขาบอกว่าเวลาที่คุณจะ manifest ถึงคนใหม่ผู้ชายคนใหม่มันจะมีผู้ชายคนเก่าๆอ่ะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังใช้จิตเสกผู้ชายคนใหม่ๆมันจะมีผู้ชายเก่าๆมารังควานคุณมาทำให้คุณเสียพลังงานคุณต้อง strong นะ ถ้าเกิดมีผู้ชายคนเก่าเข้ามาแล้วเขาให้โอกาสหลายรอบแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยนหน้าที่ของคุณ คืออะไร ตัดพลังงานนี้ซะเพราะคุณกำลังโฟกัสพลังงานใหม่ อย่าติดกับพลังงานเก่าๆนานเกินไปอย่าติดพลังงานที่มันไม่ work นานเกินไปเราต้องเป็นคนที่กล้าตัด แล้วเปิดรับพลังงานใหม่ อย่าอยู่กับพลังงาน ไม่ work นานเกินไปเพราะว่ามันจะเสียเวลาแทนที่คุณจะเจอคู่คุณจะใกล้เจอเนื้อคู่ของคุณแล้วคุณจะใกล้เจอคนที่เปย์คุณแล้วคุณจะใกล้เจอคนที่เขา รักคุณอย่างแท้จริงคุณแม่งก็ stuck อยู่กับพลังงานเนี้ย พลังงานเดิมพลังงานเก่า และคิดว่าเขาจะดีขึ้น ไม่มีทางคุณจะเจ็บปวดซ้ำซ้อนก่อนคุณเข้าใจไหมเวลาที่เราจะได้ดีมันจะมีมารผจญมาหน่อย ก่อนที่เราจะเจอคนดีๆคนที่เลิศหรือพลังงานที่ดีๆมันจะมีมารผจญเข้ามา คุณต้องเรียนรู้ที่จะตัดมารตรงนี้ออกไป ไม่ใช่คิดว่าเขาคงดีขึ้นแล้วมั้งพอกลับไปก็เหมือนเดิม มันจะมีพวกนี้มารังควาน แต่เมื่อไหร่ที่คุณตั้งจิตตั้งมั่นแล้วว่าคุณจะเอา คนที่เปย์คุณดูแลคุณใส่ใจคุณพอคุณเปลี่ยนพลังงานเนี้ย โฟกัสสิ่งที่คุณต้องการเนี้ย คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้สิ่งที่คุณโฟกัสและเร็วด้วย